หมู่สิไปเล่นน้ำมันไปเล่นหิมะน้ำว่าซั่นมื้อนี้บ้านนั่นบ้านเจ้กุนอยู่อัน ฮุสตาพู้นแหละ ว่าโกอินบินลิมิช้าได้มา ไอ้กะบ่าย 3แม่มาจะไปรับมาตามาตากับไป สิไปนำสาวโปแลนด์ ถือไปไปเข้าไปข้างในลูกบราทาวออบดรัดนะลิมิช้า น่ะตู้เย็นตั้งแต่หนานั่นใบไม้อะ ร่วงไม่มีกะบ่ทันได้อันบ่ทันได้เก็บอยู่ Så du lite lite ลิมิชันได้ก็ฟิน ไปแล้วมาหามาตาแล้วก็ลิ้นลิมิชันแล้วก็เอ็มม่าแล้วก็แม่เอ็มม่า
Liker jeg.
โซเฟียอาจจะมานำไอ้กุ้งว่าเดี๋ยวจะโทรหาไอ้กุ้งใกล้ๆฮอดก่อน ไปเลยเด้อจ้ากินมาม่าเกาหลีจนเผ็ดพุ่น <laughs> แต่ว่าหมู่พุ่นลิ้นเนี่ยกินได้เท่าไหร่ก็เอ็มม่าบอกเขาเจ้าดู ลิ้นกินได้หลายบ่เส้นเดียว มันเผ็ดแล้วอีนี่น้อยนั่น
Du tok min. Å nei, akebrettet mitt.
มาฮอดแล้ว พี่น้องเอ้ย <laughs> มาตาอาจจะผิดหวังหน่อยๆนึงเพราะอย่างเมื่อคืนหนีมาลงหลาย เออ ลงหลายเพราะว่าปกติตรงนี้มันสิเล่นได้พร้อมได้เนี่ยเล่นได้เบิดเลยแถวนี่วันนี้มันลงหลายแล้วบ่มีคนไปเฮ็ดห้อยเฮ็ดหยังนะแม่มันก็เลยบ่ค่อยคักปานใดนี่ เลยโทรมาถามเจซะก่อน
Ha det i stikk. Ok. Alright. Jeg skal prøve å
มาเลยมั้งโซเฟียน่ะ ใช่รถลุงสเตนไหมน่ะ เอมม่า เออ รถลุงสเตนจริงๆด้วย
Akkurat. Hva da? Jeg må ta etterpå.
กัน
Jeg kommer! Klar, ferdig, gå, gå.
มันบ่ค่อยชันนี่หิมะมันหลายแล้วก็บ่ดีเนาะสัว เอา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  <laughs> เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นกลับมาถึงเพิ่นเปิดไฟให้ถ่ายอยู่ เปิดไฟแล้วมันสิงาม น่ะ หักบ่ได้เด้นี่เพิ่นแพง <laughs> แม่มากก็บ่อยากหักหรอกแม่มากก็ว่ามันงาม ของใหญ่ ของยาว ซื้อร้านเจแล้วนะเด้อ หน่อยนิดหน่อยมาเล่นน่ะสไลเดอร์อยู่ข้างหลังนั่น หักของเราเบิดตัวแต่หน่อยมาหักเล่นหักกินวันนั้น ฮัลโหลโซเฟีย เล่นเลยลูก ฮัลโหลปลาเค็มโซเฟียว่ารู้จักฮัลโหลฮัลเลเด้ แม่มันสอนมาดีโซเฟียก็ได้ <laughs> เชิญนั่งได้ตามอัธยาศัยนะคะ ตรงเนี้ย ผัวเราก็ตกแต่งประดับได้ผัวเราก็ได้ ห่วยแต่ว่าในเฮือนคือบ่ทันได้มีไฟคริสต์มาสเนาะเจนี่ ปกติผัวเราเนี่ยบ่พลาดเด้ แต่ว่าเจ๊กุลเราบ่สนใจกับหยังดอก <laughs> แต่ว่าผัวเราบ่พลาดได้ไฟคริสต์มาสปีนี้คือบ่ทันได้มีว่ะ โซเฟียได้เอาหมวกมาไหมลูก เปิดไฟถ่ายก่อนเนอะเปิดไฟหน้ารถถ่ายก่อน เจนานมาถ้าบ่ได้ย่านเด็กน้อยมาเล่น สไลเดอร์ข้างหลังย่านเขามาฮักก่อน ยาวโคโลเคเลเนาะนะ ยาวคือของเจ้าของบ้านเนาะอันนี้ทั้งยาวทั้งใหญ่ <laughs> ของเจ้าของบ้านที่เป็นผู้ชายนะแม่ สิไปซื้อ โกโก้ ผงโกโก้โยนล้านก่อนเพราะว่าบ้านไอ้ม่าแม่ไอ้ม่ามันเบิดแหม ต้มแต่น้ำห้อนมา ให้เด็กน้อยมันเล่นทายอยู่หัน ผัวเราไปเล่นกับแม่ข้างล่างบ่ เห็นไผอยู่เทิงเฮือนน่ะเหลียวขึ้นไปเบิ่งดอกว่า บ่ได้เข้าไปเด้อ <laughs> ย่านไปลักเงินแสนเจ๊กุด ให้เหลียวเบิ่งซื่อๆงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยปีกายนี่ก็มาถ่ายของเรางาม เปิดไฟงามกว่านี้ มาฮอดร้านแล้วไปซื้ออัน โกโก้กับมันขนมให้เด็กน้อยกินก่อน ซื้อแล้วพี่น้องอันนี้แหละโกโก้ขนมแอปเปิ้ลอันนี้ไปให้เขากินน้ำ ขนมคริสต์มาสเป๊ปเปอร์คาแกะ หิมะกระตกลงมาอีกไหมก็งืดคือกัน ว่า ไปหาเด็กน้อยเขาถ่ายอยู่ ให้เด็กน้อยเมื่อกี้นี่เห็นบ่ จังไหนมัน พากันไปฮักน้ำแข็งป้ากุ่นแม่ก็เลยบอกว่าผู้ใดมาฮักน้ำแข็งป้ากุ่นวะ
Så han jobber ikke sånn bare etasjene.
ไปเจ้าเบิงน้ำแข็งไหม เห็นนะเด็กน้อยแม่มาไปร้านค้าแป๊บเดียวหนึ่งโซเฟียพาหมูมาเล่นไหมดีนะมาทันคันแม่มาบ่ทันเนี่ยฮักเบิดเนี่ย แต่สร้างนี่เลยเด็กน้อยนี่เนาะมันบ่มักความสวยงามเนี่ย โอ้ เอ้า เอาโกโก้ถึงน้อยแล้วแคมก็หาวันวันเฟิร์สมิชัน det her seg i her med seg bare røre.
Nei, hva?
Det på fangen min. Ser du?
Hæ, hva har vår rulle?
Nei. <laughs> Det, Marcia, Michelle, det.
Marcial.
<laughs> Marcia. Og bare røre la og så gi matta.
<laughs>
Så det der MB Sofian บ่มักอัน โกโก้
Jo, selvfølgelig.
มักหาอย่างเอาให้เฮ็ดให้กินน้ำใดป้าเข็มเฮ็ดให้กินบ่เห็นกินเลยมาเบิ่งผมรถผู้ใดเฮ็ดให้มาเอาผมมาให้ป้าเข็มเบิ่ง เอาหันหลังมา
Nei, jeg må.
ป๊าดแม่อีหลาทางหลังมาดีๆแม่อีหลาเปียผมให้บ่อีหลา
Her,
คืองามแถว่าแม่มึงนี่แหม่
Ser du ikke?
แอปเปิ้ลเดี๋ยวป้าเข็มจะไปไว้ในรถนะเดี๋ยวมันแข็ง หั่นโอ้ยกลับหน้ากลับหลังคือแม่มึงเนาะโซเฟียเอ้ย บ่เอาเมื่อกี้ว่าอยากแอปเปิ้ล มันอย่างเอม่ามันก็เฮ็ดเฮียเต็มนึงอีอันนี้ ถืออันนี้ซื้อกับบ่ได้เฮ็ดเฮีย อีนี่น้อยนี่มันอยากกินกาแฟให้แม่เอม่าเอม่าตา บาราเอ็น สมิยา เดซสตูนไซบาลาเฮาไน ยะยะโอเค ยาขอบคุณค่ะมาตา
Martha, nå skal jeg. Æsj, ikke kjenn på.
นี่น้อยนี่มันหิวข้าว อันลิไม่แชนเพราะว่ามันกินมาม่าเพชรกับเอ็มม่าได้เส้นเดียวนึง <laughs> มันหิวมันก็เลยว่าคอยเอาอีกห่อที่ซองนี่เอาเทเบิดได้บ่ได้อยู่ว่าแต่ว่าบ่ให้กินอีกได้หันดอกเอาซองห่อเพราะมันสิมันมีแต่น้ำตาลเนี่ยมันบ่มีหยังได้หันเออว่าซะมันว่า อายา อะไรยันแต่ <laughs> ฮัลโหล โซเฟียคิดเดอร์ นี่แหละนี่แหละอีอันนี้แหละมันพาหมูไปฮักน้ำแข็งเจ๊กุลนะพี่น้อง เนี่ยแม่มาถามเขาแล้วสุไปฮักหยังกูว่าที่ถ่ายรูปอยู่50นี่เนาะป้ากุลกับแพงอยู่ป้าเข็มกับว่าที่ถ่ายรูปก็เลยมาถามเขาเลยว่าโซเฟียที่คอยเล่นอยู่บัดนี้โซเฟียอัน ไปฮักมาก่อนแล้วก็เฮ็ดดาบว่าซั่นเอาฮักบักลายนึงที่ข่อยก็เลยไปฮักน้ำพอดีว่าซั่น
Skulle du ikke? Oh my god!
Må med vann da, Mata varm vann da, with Misha. Hun var.
Skal du ha litt til?
I og så vil ha litt varmt vann da.
Ja.
Michelle, for det skal ha kaffe. Ja, tusen takk.
Kan jeg ordne
เอ้า เด็กน้อยสองคนนี่มันสิมาเล่นอยู่บ่นี่
Oh my God.
สไลเดอร์นี่
Jeg kan ta litt kakao.
Ja, det er godt også. Som marshmallow.
Ok, den er ikke for lukket.
Ja. Men de vil ikke ha på kaffe. โอ้ เออ มันหักน้อง มันดึงน้องว่ะ แต่ว่าน้องหลุดลงไปแล้ว อะไร ยังไม่กลับตอนนี้ อีกชั่วโมงหนึ่งโน่น
Kan Emma være med meg nå?
ไปไหน
At hun er hjemme med meg.
อันนี้รถของหลวงเด้อ เขาเจ้ามาดันหิมะออกจากทาง เวลาคนเขาเจ้ามาวัดนะแม่ <laughs> ก็มาวัดตัวบ่เนาะ เนี่ย มาโบสถ์เนี่ย เจ้ามาดัน หืม <laughs> อะไรมา อ้าว มาหาน้ำขนมคุย ไป ไป ไปสกรีกันไหม
Kim, se her da.
สูสิขี่ได้จังได๋ สี่คนหาสู อากาบาดบักหลายหนึ่งได้พี่น้อง มันก็บ่ไปเอาเสียนกับลีเมชัน อีนี่คร้านเล่นแล้วเนี่ย Jeg hører noen sa vi ikke hjem vin akkurat med, men jeg så det noen som spiller telefon da.
Ja, men jeg var jo der, og du og Linn så på telefonen, og dere, så var dere på telefonen der.
Ja, men det var så lite.
Ja, bare pause litt da. Det går fint.
Hjelp,
Ja, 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 ja. Hallo.
Nei.
เอ็มมา โอ้โห โซเฟีย แม่ถักเปียให้หนูงามมากๆ เลย งามล้ำ โอ้ แม่มันนี่ถักเปียให้งามอีหลีว่ะ อีนี่ว่ะ ผมโซเฟียมันสลวยเด้พี่น้อง มันเงา มีน้ำหนักแหม เพราะว่าแม่อันหวีค่อย ผมเอมม่าบ่มีน้ำหนัก เพราะว่าแม่เอมม่าหวีให้แฮง
Ja, jeg først, og så Marte, og så Sofie.
โอ้ย så Linn først da. En, to, tre.
Og en gang til.
En gang til? Ok.
En gang til.
Ja, en gang til. En. Emma og Linn. To.
I lag.
Tre.
Å, vi gjorde det ikke samtidig på nytt.
Skulle ikke gjøre det i lag. Jeg vil
Jeg vil sånn at først Sofie, etterpå
Ja, det var det i
Emma.
Hør da, hør da. Hør.
Nei,
Spøken sa.
Sist.
Hør da. Det spøken sa.
Men du bytta jo. Du ville jo vinne.
ผีหลอก ผีหลอก ไอ้เจ้าผีหลอก หัว สเปอร์กันซะ
Nei,
<laughs> เสียงหงส์เสียงห่านน่ะแม่พี่น้อง
Vi skal
ลูกอีกุ้งแหม เด็ดแล้ว โซเฟีย
Prøv for meg da, Kim.
Ja, ja.
Kan du lage
En, to.
Ikke samtidig.
Hvem skal først da? Linn? Ja.
En gang til!
En gang til? เอาอีก
Ja, det gikk
โอเค Vi det klarer, jeg klarer ta film òg.
Kan du gjøre så?
ค่ะ
Kom da.
อู้ปลาเข็มแก่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Og så
อีกก่ออีเฟิร์สอะไร
Ja. Og så I, og så
Nei. En.
ทูเป็นบ้ากับเด็กน้อย โอ้ย สาวลำปาง ว่าจะได้กะเจ้า ก็สาวลำปางขอหอมแก้มหน่อย โอ้ทำไมน่ารักจังลูกสาว อย่าใช้เท้ามันบาปคนสวย
มันแบบ
มันบาป เอาให้ผู้ใดกินเนี่ยนี่เจ้
ถือฮ้อนๆถือมามันเย็นเลย
เตี๋ยงามเนาะเฒ่าแล้วก็ยังงาม <laughs> คือเจนิ่มเด็ดเจ้ นั่นไงนั่งได้นะผู้อาวุโสนั่งได้นะ
บอ
นะเอา
ไปแล้ว
จ้าจ้าขอบคุณมากเดี๋ยวถ้วยไปส่งนะปาด
อันกำลังสิ อันจัดของนี่เขียนเพราะว่ามาที่
เออ
ไปฮอดเพิ่นไอ้อโพเทคมาได้เสียอีก300
อันนี้อะไร
ขนมกินได้เลยอะไรวะซัน <laughs> อันนี้อะไรโซเฟียว่าพี่น้องเบิ่งด้วยโซเฟียเปิดเบิ่งด้วยประกุลเอาอย่างไม่พระเข็ม เปิดเบิ่ง ไม่อันนี้อะไรโซเฟียโอ้เนื้อบดเพิ่นเอามาให้แม่เอมม่า สไตล์
เพิ่งไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มา
เจ้าน่ะนะ
เสียฮอด400ศูนย์อยู่
เอาคือได้เสียเงินเจ้
เข็ม เออ เรากับหมองนี่สิเป็นพวกเคาน์เตอร์อหย่างของสิแม่เข็มเออ
เออ
เคาน์เตอร์เฮ็ดของเฮ็ดหยังจ้ะ ก็คักอยู่หมายถึงว่าก็ว่าเบิ่งตอนแรกคือน้อยอยู่เข็มเคาน์เตอร์แม่เข็มเราหมองนี่ก็วางของให้ลูกค้าจังซี่นะลูกค้านี่สิมาเขามาหาเย็นเบิ่งถ่ายเย็นบ่ได้ สิล็อกไว้เลยแล้วก็หมองนี่ก็สิเป็นไอ้เคาน์เตอร์เก็บของแห้งเย่คิดว่าบ่อึดอัดดอกเข็ม
คุณ กะทิกับข้าวไปกะทิจอบบางผัวแน่เนาะเจ้เนาะ
เออเนี่ยมองนี่มองนั่นมองนี่ทอดเข็มมองนี่ทอดเนี่ย
ทอดอาหารมองนั่น
เออทอดอาหารเฮ็ดแนวกินอยู่หมองนี่แล้วก็หมองนี่ก็หมองล่าง มันก็สิมี
มองน้องกุ้งล่างถ้วยอยู่ใส่หัน
นี่มองน้องกุ้งล่างถ้วยอยู่หมองนี่
<laughs> เนี่ยว่ากุ้งมองมึงล่างถ้วยนี่เด้อกุ้ง
หมองล่างถ้วยอยู่หมองนี่แล้วก็สิ
ดีเนาะน้องกุ้งมีหมองมีตำแหน่งให้พ่อแหม
เออ
อยากอยู่เฮือนใกล้อยู่เจ้ที่จะมีตำแหน่งให้น้อง
มันน้องสิมีเวลาบ่ล่ะเข็มเดี๋ยวงานหลายดิบัดเนี่ย
บ่เลยเนาะ ใส่เกิบบ่เบิ่งอัน <laughs> บ่เบิ่งอายุเจ้าของเลยเนาะสีแดงคนเด้ หลังจากที่เด็กน้อยหักไปแล้วแม่เอมม่ามาทัน เห็นบอกคันเจเปิดไฟมันก็จะงามอีกแบบหนึ่ง สิเมื่ออะไรแบบนี้พี่น้อง6 โมงกว่าแล้วเย็นมือ เย็นมือ
Kan du sette meg?
ฮะ
Kan du sette meg?
ขนของขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ยรถคันน้อย แต่ว่าลูกหลานหลาย ของโซเฟียนี่ โอ้ย เขาจะไหนเนาะแบบนี้เนาะ โซเฟียมันใหญ่เด้ ของโซเฟียไว้อันทั้งหน้าโซเฟียคุณเพราะว่ามันเต็มแล้วแม่ เปิดได้ไหมลูก ให้โซเฟียเข้าบ้านก่อนแม่เอมม่าจังไป ส่งโซเฟียแล้วจะกลับแล้ว ค่ะค่ะเปิด นี่แหละจ้าพี่น้อง ขับไปกลางคืนกับหิมะหลายๆกับประมาณนี้แหละ ก็ขับยากแน่แต่ว่ากับบ่ปานใด ลังเทือถนนมันแข็งเป็นน้ำแข็งเนี่ยขับยากยากเด้อันนี้เข้าเจ้าเกตหิมะออกแล้วมันกับบ่ได้แข็งเนี่ยมาอยู่บนถนนนะก็ขับก็โอเคอยู่ เพียงแต่ว่าเฮาก็ระวังซื่อๆนั่นล่ะ
Ok, ha det, Kim.
ฮาแดมาส่งสาวน้อยมาตาแล้ว สวัสดีค่ะมาตา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย กลับบ้านแล้วจ้า เอ้ย โอ้
Sånn
เอาฮอดบ้านแล้วบ่อยากลงบ่เอ็มมา โอ้ ลง วันนี้แม่ใจดีนะแม่จะอาบน้ำให้เอ็มม่านะวันนี้นะ ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งที่ให้เบิ่งหิมะมันสิโยดลงมาแล้วถ้าเบิ่งเด้อ